กินข้าวจ้ะ ความมันเสียงไปรษณีย์มาส่งอันเหียข่อย กินข้าวใส่หมวก คาแรคเตอร์พี่น้องมากมาก ไปเมืองไทยข่อยสิไปนั่งสแต็กข้าวใส่หมวกจั่งซี้ <laughs> ข่อยมักหมวกข่อยมักดอกไม้ข่อยมักคาแรคเตอร์เจ้าของมักแบบนี้ แกงเห็ด แกงเห็ดเผิ่งไหมคะอุ แกงเห็ดน่ะใส่ผักกระเดาเดาดักนะ กระเดาเดาดักพี่น้อง แจ่วปลาแดกผักกระเดาผักสะระแหน่หอมขาว ปลาหวาน ข่อยบ่ได้ไปตลาดไทยขอย้ำก่อนบ่แม่นตลาดไทยค่ะข่อยบ่ทันได้ไปร้านไทย เมื่อคืนก็เฮ็ดงานมื้อนี้วันจันทร์ก็หยุดมื้ออื่นสิได้ไปร้านไทย แต่มื้อนี้ก็บ่ได้ผักมากินดอกร้านไทย มันบ่มีผัก ขี้คร้านไป ไทยสง ผักกระเดา ผักกระเดาไอ้น้องหญิงนายหญิงเอามาให้ มันเป็นแห้งๆเด้พี่น้องเว้าอีกก่อนแห้งๆมาสุบแช่น้ำมันก็ฟื้นคืนชีพ มันมีผักหลายมื้อเลยนะ ปลาหวาน ปลาหวานข้าวเหนียวกะเลียแดกแล้ว แซ่บ เนี่ยมันบุกอ้วนปลา พี่ฝ่าวเด้อกินส้มตำ มันบ่ทันได้อยาก
Coca.
ระวังโดนหมามา อืม แล้วเป่าให้ อืม อืมโอเคลูก คอม มันบ้านมือนี่ หนูก็ระวังสิคะหนูเล่นยังไงให้มันหัวโดน เก้าอี้ หึสตอกับบ่มีน้องหนูนะ
Va?
พรุ่งนี้ไปซื้อสตอกัน
Jula
อืมพรุ่งนี้ไปซื้อ
Jula.
ไม่มีค่ะไม่มีสตอ เห็ด หนูกินเมื่อเช้านี่เหรอลูก
Mm.
อืม เขาใส่ผักกระเดานะ มันขมๆ ขาดผักอีตู แกงผักขี้เหล็กกินจากมืออยู่ผักขี้เหล็ก กับนางมู อืมแกงเห็ดผึ่งฝรั่งเขา ก็ไปเก็บละ อืม อืม ที่เคยไปเก็บช่วงหนาวเดือนตุลาพฤศจิกาอะไรกัน เห็ดไข่ยวน ดอกสำหนาคน ขาใหญ่ๆสัหวานหวาน
Mamma, får jag igen?
เป็นตับเป็นตับได้มันคือตับ อืม
Mm, barn, barn.
อืมหวานหวาน
Mm.
อืม ถ้าผักกระเดาเดาดัก มันขมมันบ่มีหมากผักใส่ มื้ออื่น ก็สิไปล่าผักมันไปที่กิน ผักก็เมื่อตู้เย็นแล้ว
Mi, Mia.
อืมอันนี้น่าอร่อย กินใหญ่มากัดให้ ไปเมืองไทยเขาสิเอามา หลายๆพี่น้องเขาสิเอาเห็ดเฟียงมา
Mia.
อืม
Hayu.
อืม มื้อนี้บ่มีผักเลยจ้ะเจ้ามีผักกระเดาอยู่กินโลด หัวหอมข้อยก็มักกินจ้ะ มากินหน่อยมานึกอยากกิน โอเค อืม อืม กินทักทายสุดได้จับมื้อนี้ สิพากินแซ่บๆดอก ไปซื้อผักซื้ออิหยังมาก่อนปลา เอาชิ้นลูกจ้า กินเฮ็ดอีก มันบ่ทันได้ว่างจ้ะสิพาลูกไปเที่ยวนำ นักก็เพิ่งไข่เซาไข่ จากอีสุกอีใส ว่างแล้วสิพากินตำบักถั่ว เอาเด็ดๆ <laughs> คลิปหน้าเอาเด็ดๆ คลิปหน้าบ่แม่น อาจจะเป็นคลิปเก่าเอาลงแหละ คลิปต่อไปถ้าเด็ดๆก็คือเฮ็ดคลิปใหม่ ปักหลายๆ นั่นก็กินบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องกินขนมเส้นโอ้วันกินตำบักกอกินซุมื้อบ่ได้เอ้ย กินหมดออกอย่างตาย <laughs> บ่มีคนพากินตำบักกออีกละนี่ถามหายายนี้ ยายนี้ออกอย่างตายบ่สิว่า <laughs> บ่เรื่องตายซุมื้อนำอืม อืมอิ่มแล้ว อยู่จังนี้แหละ ข่อยเว้าเรื่องตายซุมื้อเว้าเรื่องตายนำเด้พี่น้อง ถ้าคนบางคนบ่เคยเว้าเรื่องตายเพราะว่าเรื่องตายเนี่ยนี่ย้านย้านรับบ่ได้หาว่าผู้นั้นผู้นี้เสี่ยงเจ้าของ บ่ดีแบบนั้น ต้องเว้าเรื่องตายเฮานำ ไปแล้วจ้ะ คลิปใหม่ ถ้าแซ่บๆดอกข้อยสิไปซื้อผักก่อนข้อยบ่ทันได้มีผักมื้ออื่นวันอังคาร อือไปแล้วเด้อค่ะเด้อ <laughs>